สวัสดีครับ ผมช่างปองนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่โครงการเวนิวโฟรังสิตติวานนท์นะครับ โอ้วันนี้แดดร้อนมากเปรี้ยงๆเลยเหงื่อแตกเลยนะครับ อ่า วันนี้เรามาดูงานหลังคากันนะครับ เราทำไว้ติดๆกันเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าเราทำยังไงไปบ้างนะครับผม ครับสำหรับหลังแรกนะครับผม หลังนี้เป็นหลังคาไวนิลท้องเรียบ นี่หลังคาไวนิลท้องเรียบ ทรงอย่างนี้นะเขาเรียกว่าทรงตัว L ก็คือว่าลงรถด้านหน้าเนี่ยก็จะตีเต็ม แล้วก็ตรงโครงเล็กเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของตัว L ส่วนใหญ่ก็ทำยืดประมาณเมตรห้าสิบเมตรแปดสิบนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็จะมีไฟนี่มีไฟทั้งหมด ลงรถสี่ดวง หน้าบ้านอีกสองดวงนะครับ ติดเป็นไฟสีขาวนะครับ ให้อ่าสีเข้ากับแผ่นไวนิลนะครับอ่าโครงเหล็กเป็นโครงเหล็กสีเทาตัวบ้านเนาะเข้ากับบ้านเลย แล้วก็เสาเนี่ยเป็นเสาระแนงรัดเสา นี่เสาระแนงรัดเสาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่แล้วก็ตัดสีขาว ส่วนฐานปูนก็จะก่อให้อย่างนี้อ่าก่อให้อย่างนี้เลยอ่าดูกันชัดๆอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ งานก็สวยงามนะครับ หลังนี้อ่าแล้วก็เท้าแขน หลังนี้เป็นเท้าแขนเป็นนิ้วนะครับ แล้วก็มีดึงบนช่วยนะอ่าโอเค อย่างนี้ก็คือหลังคาไวนิลท้องเรียบนะอ่าเดี๋ยวเราไปดูหลังต่อไปกันเลย นี่อันนี้อยู่ติดกันนะครับ ของร้านธนวัฒน์การช่างเหมือนกันนะครับอ่าหลังนี้เสาเป็นเสาระแนง ต่างกันหน่อยเนาะตรงนี้อันนี้หลังนี้ ไม่มีตัวรัดเสา แต่ว่าตัดสีเหมือนกัน หลังนี้อ่าสีตัวบ้านเหมือนกันเลย หลังนี้สีตัวบ้านเหมือนกัน แต่หลังนี้เพิ่มเข้ามานะครับ ก็คือหลังนี้ตีฝ้าระแนงด้วยนะครับอ่าตีฝ้าระแนงงานก็จะเรียบร้อยหน่อยอย่างนี้นะครับอ่ามีไฟหกดวงเหมือนกัน ลงรถสี่ดวงนะครับ หน้าบ้านอ้อหน้าบ้านหลังนี้เพิ่มไฟข้างในอีกหนึ่งดวงนะครับ เป็นสามดวงอ่าแล้วก็เท้าแขนเป็นนิ้วกับดึงบนเหมือนกันในส่วนของโครงตัว L อ่าอันนี้นะครับอ่าจริงๆ โครงการนี้นะครับเวนิวรังสิตติวานนท์นะครับ เราทำหลังคาไว้เยอะมากเลยอ่าเราทำไว้เป็นสิบสิบหลังเลยนะครับอ่าเดี๋ยวเราจะถ่ายผลงานในโครงการนี้ให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับอ่าแล้วได้ยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรับชมกันทางเพจนะครับ กับรูปสวยๆแล้วก็งานผลงานมีคุณภาพอย่างนี้นะครับ ถ้าสนใจจะทำงานหลังคางานดีๆอย่างนี้นะครับ ติดต่อไปที่ช่างปองนะครับ ศูนย์ แปด ห้า สาม ห้า หนึ่ง เก้า ห้า ห้า เก้า นะครับ หรือว่าโทรหาช่างเก๋นะครับ ศูนย์ เก้า หก เก้า แปด สอง สอง สี่ สอง สี่ นะครับ หรือแอดไปที่ ไลน์ แอด ที ดับเบิลยู แอท ที ดับเบิลยู ศูนย์ เก้า นะครับอ่าเราพร้อมจะไปทำงานหลังคาสวยๆอย่างนี้ให้ทุกบ้านเลยครับผม ขอบคุณมากครับผม